อยู่กับน้องกล้วยหอมค่ะ
ตี
วันนี้หอมเข้าโรงเรียนค่ะ
นะ ตีตี
วันนี้พ่อควานหัดฝึกท่าอะไรเนาะ
ตีตีตี ตีเอ เอ ตีตี
<laughs> นักเรียนตื่นนอนหรือยังดูค่ะ
ตี ตีเอเอตีตีตี
เออนักเรียนตื่นหรือยัง
ตี ตีเอ เอตี ตี ตี ตี
เอานักเรียนก่อนเช้าหลับ <laughs>
ตีเลยตีตีตี
หลับค่ะ
โอ้
โอ้ยหนูยังนอนไม่อิ่มเลยพ่อต้องเข้าโรงเรียนแต่เช้า
โอ้ตี ตีตีเอ ตีตี เอตี เอ เอ
หนูต้องตื่นมาเข้าโรงเรียนแต่เช้าอะค่ะ
เอ เอ เอ
เด็กเรียนไปหลับไปค่ะแม่ค่ะ
เอ
โอ้ยน่าสงสารแท้
สูง บนสูง สูง
โอ้ดูดนิ้วหลับค่ะ เอ้าดูนักเรียน
สูง บน สูงตี ตีกัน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  ตีกันตีกัน
เอ้า
ตี
ดูค่ะ อาจจะตีได้ไหมลุ้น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 ด้วยกันลุ้นด้วยกัน
ตีตีตีไงตีไง ตีตีตี
อ่ะกำลังคิดกำลังคิดอยู่คิดอยู่คิดอยู่
ตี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  ตี
พอพออย่าเร่งพอพออย่าเร่ง
เอ ตีตี
อ่ะดูดนิ้วหลับ โอ้ยเรียนไปด้วยยืนหลับไปด้วยค่ะแม่คะ
สูง คุณ
ดูค่ะขี้ตายังเต็มตาอยู่เลยค่ะดิ
สูง สูง
<laughs> ยังไม่ได้ล้างหน้าเลยจะต้องเข้าโรงเรียนก่อนแล้ว
สูงไหม
โอ้ยน่าสงสารจังเลย
สูงไหม ตีเออ ตีตีตีเออ ตีตีเออ ตีตีตีเออ เออ เออเออ เออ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 
เออ
ตีตี ตีเออ ตี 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 เออ ตี ตี
<laughs> ไม่ใช่หลับเล่นๆนะแม่คะหลับจริงๆค่ะ
ตี ตี ตี
ครูดูหน้าเด็กน้อยก่อนยืนหลับแล้วนั่น
ตีเออตีเออ เออ เออ เออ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 จำจำจำเออเออเออตีตี ตี จำ
ไปล้างหน้าก่อนไหมล้างหน้าก่อนเข้าโรงเรียนไหม หนูจะได้สดชื่นค่ะดูกายืนหลับจนตาแดงเลยค่ะ
นะ นะ ไปมาดู
เมื่อคืนหนูไม่ได้นอนละลูก โอ้ย
ดู
ธรรมดาค่ะ เด็กค่ะ
ดู
เด็กต้องตื่นมาเข้าโรงเรียนค่ะ
ตี ตี ตีละตีตี ตี ตีตีตีเออเออตีตี ตีเออตี ตี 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 ตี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 เออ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 
เอ๊ะเออได้แล้วเอ๊ะ
เออ ตี ตี ตีเออ เออ
เออ
ตีตี เออ ตี เออเออ